กิจกรรมในวันนี้เป็นกิจกรรมเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนและชุมชน ภายใต้ชื่อกิจกรรม ส่งท้ายปีเก่าวิถีไทย ต้อนรับปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องด้วยโรงเรียนบ้านนาหว้านิคมอุทิศเป็นโรงเรียนวิถีพุทธ ดังนั้นแล้วกิจกรรมในช่วงเช้าของวันนี้ เป็นกิจกรรมทำบุญตักบาตรเลี้ยงพระสงฆ์ รวมทั้งเป็นการทำบุญโรงเรียน เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับโรงเรียนบ้านนาหว้านิคมอุทิศทางโรงเรียนต้องขอขอบพระคุณ คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย ที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ อีกทั้งเป็นการถวายภัตตาหารเพล และร่วมกันรับประทานอาหารเที่ยง ระหว่างผู้ปกครอง นักเรียน และชาวบ้าน ในรูปแบบวิถีไทยท้องถิ่นและกิจกรรมในช่วงบ่าย เป็นกิจกรรมสันทนาการที่อนุรักษ์ส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่น ที่เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครอง ชาวบ้านนาว่า และลูกนักเรียน โดยเริ่มจากขบวนแห่กองยาวชาวนาว่า ด้วยความร่วมมือร่วมใจ ความสมัครสมานสามัคคี รวมทั้งความรื่นเริงบันเทิงใจ ในแบบวิถีของหมู่บ้าน โดยความชื่นมื่นสุขสำราญและสิ่งที่ลูกนักเรียนได้รับในวันนี้ คือความกล้าแสดงออก การนอบน้อมกับผู้ใหญ่ และการใช้วิถีชีวิตของหมู่บ้าน อย่างถูกต้องและดีงาม ประธานในพิธีของวันนี้คือ ท่านกำนันสมชายแก้วเพชร กำนันตำบลนาว่า ที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของหมู่บ้านในการขับเคลื่อนวัฒนธรรมท้องถิ่น รวมทั้งมีการระดมทุนเพื่อจัดโครงการซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์ ในการจัดการเรียนการสอนให้กับลูกนักเรียน อีกทั้งต้องขอขอบคุณโรงเรียนนาทวีวิทยาคม ที่บริจาคเครื่องคอมพิวเตอร์จำนวน ห้า เครื่องให้กับลูกนักเรียนได้ใช้ในการเรียนการสอนของวิชาคอมพิวเตอร์พื้นฐานของโรงเรียนบ้านนาว่านิคมอุทิศ และยังมอบความสุขให้กับชาวนาว่า ในชุดการแสดงโนราที่เป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นใต้ในจังหวัดสงขลา เรียกได้ว่าถูกอกถูกใจเหล่าบรรดาแม่ยก คุณย่าคุณยาย ที่เฝ้ารอดูชุดการแสดงโนราตั้งแต่ช่วงเช้า เป็นการแสดงที่เห็นถึงเอกลักษณ์และวัฒนธรรมที่คู่ควรแก่การอนุรักษ์ไว้ ให้สมกับเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม ถือได้ว่าเป็นการสืบสานต่อยอดจากรุ่นสู่รุ่น และการเผยแพร่วัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ต้องอยู่คู่กับชาวจังหวัดสงขลาสืบไป และอีกสองชุดการแสดงที่เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน ชุดการแสดงเต้นบาสโลปของกลุ่มแม่บ้าน หมู่ที่ สิบสอง และหมู่ที่หนึ่ง หมู่บ้านนาว่า แต่ฝนจะตกจะเปียกเพียงใด The show must go on เพื่อแสดงให้ลูกหลานชาวนาว่าได้ชม และร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ อย่างมีความสุขและสำราญใจในความเป็นไทยในรูปแบบวิถีไทยท้องถิ่นของชาวนาว่า สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ ผลสำเร็จจะเกิดขึ้นไม่ได้ หากขาดความร่วมมือร่วมใจกัน ทางโรงเรียนต้องขอขอบพระคุณ ท่านกำนันตำบลนาว่า คณะผู้ปกครอง ศิษย์เก่า และชาวบ้านนาว่าทุกๆท่าน และการดำเนินการในครั้งนี้ ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านนาว่านิคมอุทิศ ที่ช่วยผนึกกำลัง วางแผน ประสานงาน และดำเนินงานประสบผลสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีอย่างมีคุณภาพและยั่งยืน